ครับ นี่เป็นผลงานนักเรียนครับส่วนหนึ่งและนี่ล่าสุดครับท่าน ล่าสุดที่เราภาคภูมิใจครับ เป็นโล่กล่าวสุนทรพจน์นะครับ รางวัลดีเด่นระดับนานาชาติ
เออเออ
แล้วก็ได้รับ สารจากเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
ทำเองหรือทำแบบไหน
เขาส่งครับเราส่งการแข่งขันคัดเลือกระดับประเทศแล้วเราก็ไปกล่าวอันนี้เป็นรางวัลจากการแข่งขันครับ
อ๋อเป็นรางวัลเนาะ
ครับนี่ครับเด็กที่อ่านลูกมาทางนี้หน่อย
领导好，欢迎你来我们学校。
หมายถึง
สินเจ้า
ยินดีต้อนยินดีต้อนรับนะคะ
ภาษา ภาษาจีนหรือภาษาเกาหลี
ภาษาจีนครับ
อ้าวจีนได้กี่คนเนี่ย
ตอนนี้ก็คือหนูหา ตัวแทน
Can Can you speak
English ก็ได้ลาวก็ได้
ลาว
เบาเล่าได้บ่ลูก
Yes yes
ก็ได้
เบาเล่าได้แม่นบ่
yes
ลาว
แมนครับ
เบาเล่าได้เบาเล่า
นิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> เออเว้าได้ครับ
อันนี้เป็นนักเรียนนะคะ
อันนี้เป็นนักเรียนเบาเล่าครับบ้านเล่า
เอ้า บ้านลาวไม่ใช่บ้านเขมรนะ
บ้านเล่าครับบ้านเล่า
เออแสดงว่าบ้านลาวลาวหมด
อันนี้อันนี้คนจีนครับคนจีนเป็นครูสอนครับ
เออ จีนอ๋อ เป็นครูสอน
ครับ
อ่าอันนี้มาจากประเทศจีนค่ะ
อ๋อ
เมืองอะไรนะเมือง
เมือง
อยู่อยู่
city
河南
ฮาวฮาว
河南
หูหนัน
河南
河南，
อ๋อหนัน
河南，มาจาก河南。
Speak ลาวได้หรอบ่ Can you speak English?
แซ่บบ่
Speak English.
English? Can you speak ลาว
Yeah, I can speak English.
方言方言你说吧。
哦，
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บ
ครับ
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ
นักเรียนสอน我สอนเอ่อ口琴
นักเรียน
ค่ะ นักเรียนสอนคุณครูจีนพูดภาษาอีสานด้วย
ลงแล้วลงแล้ว
คุณคุณครูจีน
ค่ะ
มี how long
เอ่อสอง两个月
สองเดือนครับ สองเดือนครับ
Two month
โอ้ใช่ไหม โอ้ยขอบคุณมาก
จะอยู่ถึง มีนาค่ะ
พวกเราพวกเราอ่าเตรียมของขวัญ
โอเค thank
ของที่ระลึกมาให้ด้วยครับ
อ่านว่าไง
อันนี้เป็น平安喜乐平安
เชิญพ่อมาด้วยเชิญพ่อเชิญพ่อเชิญพ่อ
平安喜乐ครับ ครับอ่า意思是什么
平安喜乐就是身体很健康，很呃没有危险，没有烦恼，每天都很快乐。
ก็คือสุขภาพแข็งแรงอ่าไม่มีอันตรายทุกๆวัน มีแต่ความสุขไม่มีความอ่าทุกข์และก็ไร้กังวลครับ
Thank you.
ยินดีค่ะ
<laughs> พ่อถ่ายรูปด้วยครับอันนี้ท่านศึกษานิเทศครับประธานกรรมการฐานศึกษาโรงเรียนเบิร์นพิยาสันครับท่านประธาน
อ๋อคุณ อ๋อคุณ
ครับ
อ๋อคุณ
ครับท่านนายอำเภอเข้าข้างในครับ
谢谢
谢谢。
Thank you ขอบคุณ
You are welcome.
อ่า
เชิญครับคุณครูเรามานะครับคุณครูเราคุณครู
เขมรและเขต อ๋อคุณ
ครูเบิร์ดที่ถ่ายรูปนะครับ
缅甸语
缅甸语哦
อ๋อ
กัมพูชา
อ๋อคุณ
哦，open
อ๋อคุณ
อ๋อคุณ
open open
Cambodia
小木点。
Thank you อ่าขอบคุณครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับท่านขอบพระคุณครับ ทีนี้มีสวนกล้วยทุเรียนก็กำลังโตขนาดนี้แล้วนะครับ
เสียฟู
มอบมอบเลยเนาะ ขออนุญาตมอบผลิตภัณฑ์
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ผ้าขาวม้านี่คืออีสาน
ครับท่าน ถ่ายให้ติดท่านนายอำเภอ มุมกว้างหน่อยคุณครูเราเข้ามาเลยครับ ถ้าเสร็จส่งสัญญาณนะลูก
อ่าโอเค
ครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
โอ
เรามีไก่ไข่ด้วยครับ
้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครูแมวครูแมว ครับถ่ายด้วยครับท่าน มีไข่ด้วยครับ ท่านนายอำเภอเชิญพ่อมาครับ กล้วยนี้ก็ของโรงเรียนทั้งหมดนะครับท่าน ครับ เด็กนั่งข้างหน้าก็ได้ลูก ผู้หญิงมาลูกคุกเข่ามาเข้ามาเข้ามาเยอะๆ
นั่งฟังก็ได้นะนั่งฟังก็ได้
เออนั่งฟังลงก็ได้ลูกเออผู้ชายนั่งข้างบนด้วย เออมามาลูกมามา
เออมุมนึง นั่งฟังก็ได้ส่วนหนึ่งถ่ายรูปเดียว
ครับ มาลูกมานานๆท่านผู้ว่าจะมานะลูก ท่านผู้ว่าท่าน
เออสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เออ ครับ
สวยแล้วครับ
หนึ่งสอง ครับกดไลค์หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ครับผม
อ่าโอเค
ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าครับขอบพระคุณ ท่านนายกครับ ครับ